ไปแล้วครับ
ฮะ
กลับรถกลับทางเดิมครับ
นี่เดี๋ยว
กลัวครับ
นี่ครับ สายตกปลาห้ามพลาดนี่แม่ถ่าย ป้ายให้ดู สายตกปลา
สารด้วย
นี่ปลาบ่อเลยบ่อธรรมชาติ จากอ่างเก็บน้ำนี่ป้ายนี่หุบเขานี่หุบพญาฟิชชิ่งแคมป์นี่
แม่ไม่ถ่ายหน่อยสิ
ได้เลยอ่ะ
ก็คือแบบอ่างมันนะมันลึก500 เมตรเลยนะ
จริงเหรอโอ้โห
โอ้
ลึกจนตายเลยอ่ะ
โอ้ยลึกมากอ่ะดูข้างหน้าลูก
เฮ้ยตกใจ
อุ้ยหัวชนเลย จะขึ้นไหวหรือเปล่า
บัมบัมบัม
ปั๊ม ปั๊ม
ถ่ายปะ
ปั๊ม
บัม
ปั๊ม
ยิงเลยบัมบัม
ปั๊ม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 
ยิงอะไรครับ
ซอมบี้ไง
อ๋อเหรอไหนไหนนี่ไหนไหน
เมื่อกี้อยู่ตรงนู้น
อ๋อเหรอ
ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม
วินนี่ต้นไม้วินนี่ ทำไงอ่ะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม เฮ้ย
<laughs>
ปั๊ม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 
บัมระเบิดมีระเบิดไหมระเบิด
ต้ม
โอ้โหดังตู้
ปังเลย
โตน้ำลายกระเด็นเลย แม่มาขับดิ
เนี่ย
ไม่เอาหรอกเอ๊ะไม่เป็นขับเป็น
เมื่อกี้เราลงเมื่อกี้เลยเหรอ ก็ดูเหมือนไม่สูงนะแต่ว่าตอน ลงมามันดูสูงสูง ถึงแล้ว เหรอ ตอนลงทำไมดูสูงจังดูสิ
แม่
ดูดิสูงสูง
อ่างเก็บน้ำอีกมุมหนึ่งสิ
อะไรคือมุมนึงมุมไหน ก็มุมเดิม
ที่มุมเดิมนี่
โอ้คนสวยยังไม่ไปอีกอ่ะ
มีคนมาอีกเยอะ
เดี๋ยวไปอีกบ่อหนึ่งโอ้แดดเริ่มออกแล้ว
ใช่ ไปแล้วนะคะอ่างเก็บน้ำ
ทรายทอง
วิน มาหน้าหน่อย เอ๊ะ บ๊ายบายวินปิดจบคลิปแล้วลูก
เดี๋ยวไปอีกอ่างหนึ่ง
ไปอ่างนึง
อ่างเก็บน้ำบางพระทำหนึ่ง
<laughs>
หัวร้อนเว้ย
ไปแล้วนะคร
ร้อนนะเว้ย
ั บ
วันนี้ เรา จะ ไปอ่างเก็บน้ำห้วยปือ
โอเคเจอกันที่อ่างเก็บน้ำห้วยปือนะคะที่อยู่ที่นครนายกค่ะจะไปดูอีกอย่างเลยนะคะ
โอ้โห ทำต้นทางเลย เนี่ย
อัตโบ
ถึงแล้วนะครับทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยปลือปลือปลือป
อัสบาโล
โอ้ยขึ้นเขาอีกแล้ววิน
ลือปลือปลือ คืนอีกแล้วครับไปวินไปนั่งหน้าเลย
เฮ้ย มันเลยจะถึงสักทีเว้ย
วินไปนั่งหน้าครับ
ขึ้นเขาอีกแล้วเหรอแม่
ดูสิดูสิดูสิ
ฮะ
ทางเข้าทางขึ้นเขาสวยนะ
จ้ะ
ฮะ
เริ่มหล่นแล้วนะ เริ่มหล่นแล้วป้า
โอ้ยอันนี้น่า
ที่ได้ตาตาตาถึงโดนตีอยู่ตรงเนี้ย
ข้าวผ่านด่านไหมเนี่ย
ชื่อว่าผีผีหลอก
หรอ
ใช่ชื่อว่าเพลงผีหลอกอ่ะ
แม่ถ่ายป้ายอุทยานด้วย
หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ปุ๊บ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 โอ้ มันไปจอดหน้ารถคันขาวเบิร์ด
มันต้องเลย
ลงแล้วครับถึงแล้วครับไปลงไปดูกัน
มีเพชรถึงแม้จะได้รวย
เอารถนะ
ไปเข้าไปดูข้างในกัน
มันมีอันนี้คืออะไรอันเนี้ย
เขาเดินแค่นี้มั้งเขามีกางกั้น
ไหนอะ
เนี่ยคืออะไรอะปะ
เขามีกำหนดเวลานะเข้าตั้งแต่6 โมงถึง4 ทุ่ม ได้นะครับครับครับ
มันอันเดียวกับอันเมื่อกี้ไหมอะ
<laughs> ใช่
ไม่น่าใช่
ทำไมดู เหมือน
ป้าอุ้มไปหน่อย
ร้อนเหรอลูก
ใช่ร้อน
เอาหมวกไหม เอาเหรอครับ
อะไรคะ
เอาไป
เมื่อกี้เจอพี่เขาพี่เขาบอกว่า ขับรถเข้ามาได้นะคะป๊าป๊ากำลังไปเอารถอยู่แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะมีทางเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาลงไปแล้วมันก็จะอ้อมบรรจบกันเป็นทางออกพอดี ข้างล่างมีที่พักด้วยแต่ว่าเขาบอกไม่ค่อย work เท่าไหร่ รถมาแล้ว หนี รอด้วย ดูป๊าป๊าหนีอ่ะ ดูสิ ป๊าป๊าแกล้งอีกแล้ว ไม่รอเลย ฉันโดนทิ้งอยู่บนเขื่อน ดูต้องเดินคนเดียวขับรถหนีเฉยเลย ลูกครับ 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 โอ้ยมิน
ดีใจไหมที่วินมาช่วย
ดีใจ โอ้ยมาช่วยแม่เหรอ
ใช่
แม่หน้าเหวอเลยตอนป้าขับเลยมา
ขับรถหนีทำไม ทำไมมินไม่ห้ามป๊าป๊า
โอ้
เขาบอกมีที่พัก
ไหน
แต่ว่าเหมือนเขาเอาสแลนมากั้นอะไร เลย อ่างเก็บน้ำ
ห้วยปรือ
ห้วยปือเก่งมาก มันต้องอย่างนี้สิ โอ้มีคนหาปลาเลยนะ นู่นไกลๆนู่นเห็นเปล่าไม่รู้ไม่เห็นหรอก
เฮ้ย
มันเต็มหน่วย
เฮ้ยตามหมูกระทะใครอ่ะ ฮะ เอาไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมีคนมากินหมูกระทะแถวนี้ด้วยอ๋อก็ปิด4 ทุ่มไงตรงเนี้ย
เอาแล้ว
ก็แปลว่าเขาก็มีแบบหิ้วหมูกระทะมากินกันมั้งอะไรประมาณนี้ปะ
ทำไมไม่เอาไหม เดี๋ยวลงมาถ่ายรูปก่อน
ไปเที่ยวกันไหม
อะไรจะลง